กดผิด เกือบไปกดนับเวลาใหม่ โอเค สวัสดีทักทายทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Ultimate Mortal Kombat สาม นะครับผม ก็ part ที่ สิบสี่ แล้วไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะยาว ลากยาวไปถึงไหน ตัวทีลิ้นพันกันพูดผิดพูดถูก สติเหมือนจะยังไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่นะครับผม พอดีเมื่อวานไม่ได้ stream แล้วมันรู้สึกแบบ เออ อะไรที่ไม่ได้ทำนานๆมันก็ไม่คล่องอะ อะไรที่ทำทุกวันมันก็คล่องอะนะ feel ประมาณนั้นเลยอะ ประมาณนั้นแหละ อืม วันนี้จะมาเล่นตัวที่ตัวอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละผมไม่ผมไม่รู้จักชื่อมันนะแต่ก็ ตัวนี้แหละที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปค่อยอ่านชื่อแล้วกันนะสโมกเออสโมกสโมก ถ้าสโมกชนะจะเป็นสโมกวินนะครับผมไม่ใช่วินสโมกนะอันนั้นคือ อืม รู้ๆกันอยู่ ก่อนอื่นผมยังไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อนเลยนะผมจะหยิบหาแบบว่ากดมั่วหาก่อนว่าตัวนี้มันสามารถใช้ท่าอะไรได้บ้าง อันนี้ต่อยธรรมดาใช่ไหมพอกดไปใกล้ๆปุ๊บมันจะออก มันเป็นกระบวนท่าอะไรสักอย่างอะ ฟาดฟาดใช่ไหมฟาดฟาดจกจกอะ อืม นี่ โอ้มีมือฟาดแล้วมีศอกใส่ด้วย โอเค อือหือ ต่อยรัวเดือดมากเมื่อกี้ชอบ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  แต่มันควรจะมีท่าอื่นที่นอกเหนือจากนี้ที่มันอลังการกว่านี้อ่ะ อย่างท่านี้อ่ะมีไหม ไม่มีทำไมควันหวาวแท้ ไม่มี อุ๊ยแต่ว่ามันมันก็ใช้ได้อยู่นะ อุ้ยจับฟาด เฮ้ยจับฟาด โอเค จับฟาดจับฟาด นี่ นี่ อุ้ยจะพูดอยู่โดนฟาดกิน นี่ อืม เอาอีกเอาอีกเอาอีกอืม เอาเข้าไป จบดีครับผมโดนจับฟาดซะขนาดนี้ ใครมันจะรอดโดนฟาดเอาฟาดเอาซะขนาดนี้ เจอตัวที่มันเหมือนกันอะ มันเหมือนกันแต่คนละสี โอเคผมจะมีผมมีแค่ท่าจับฟาดไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ผลไปอีกนานแค่ไหน ผมคงต้องหาท่าอื่นบ้างเฮ้ยเอ้าอุ้ยอืมอืมอืม ปล่อยอะไรสักอย่างปล่อยอะไรสักอย่างนี่ลากมาอืม โว้วโว้ว เจ๋งปล่อยอ้าวตายได้ได้ไงวะ นี่เสียบ <laughs> เจอเสียบอุ้ยแขนหยิบก็มา มีแขนหยิบด้วยอืมจับฟาดจับฟาดจับฟาด ฟาดอีกทีแล้วก็ยิง อืม เรียบร้อย ท่าแทงนี้ใช้ได้เลย อือหือโผล่ไปอีกทาง อืม อ้าว อืมกำลังจะแทงแม่งไง โอ้ ของแขนไม่พอใช้อ่ะ ดูมีท่าอะไรอีกไหม นอกจากท่าเมื่อกี้ อุ้ยอือหืออยู่พุ่งไปอีกทาง พุ่งปุ๊บโดนสวนปั๊บ พุ่งยังไงพุ่งปุ๊บโดนสวนปั๊บ อืม อืม พุ่งปุ๊บโดนสวนปั๊บ ผมว่าเราเลิกใช้ท่าพุ่งเถอะนะ รู้สึกไม่ค่อย work ไงไม่รู้ อืม ไม่วนฟาดเข้าไปอีกเลย เออมันต้องสูตรนี้มันต้องสูตรนี้ อุ้ยกำลังจะแทงไง อืมอืม ไม่ทันจนได้ อ่างข้างเลย นี่ นี่ อีกทีสโมกประทานไซเตอร์ อู้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆผมว่าน่าจบไวใช่ไหม แทงอื้อหือวืด ไม่น่าจบไปแล้วจูจะเชิญจากสถานการณ์ตอนสู้กับกีตานะละ ท่าอื่น มีแต่ท่าเสียบกับท่าพุ่งอ่ะมันควรจะมีท่าอื่นที่มันเยอะกว่านี้ไหมอ่ะ นี่ศูนย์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 นี่แทงอีกอ่านเข้าอีก อืม feel ดีใช้ได้ ขอ save ไปตั้งเป็นหน้าปกแป๊บหนึ่ง ท่านี้มันมันแบบว่ามันมันดูดีอ่ะมันดูดี พอดีภาพหน้าปกคือ ได้มาไงก็เอาอย่างนั้นเลยอ่ะ อยากเล่นให้จบทั้งสองตัวบ้างวันนี้ อืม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  อืมอืม <laughs> หยุดท่าได้สวยเว้ย แป๊บหนึ่งนะสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามานะคนที่เข้ามาก็แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าภาพนี้มันเหมาะจะมาตั้งเป็นหน้าปกมากกว่าภาพที่ผมตั้งก่อนหน้านี้อ่ะเออ มาตอนนี้จะกลับเข้าสู่เกมแล้วล่ะ เอากดผิดเดี๋ยวเออ โอเคมา save หรือยังวะ เดี๋ยวขอ save ก่อนแป๊บนึง มาดิ อืมพุ่งเลยพุ่งเลย combo พัดอีกอืม อ้าว อุตส่าห์เลือดได้เปรียบ มันสวนได้ยังไง อ้าว อุ้ย อือหือ ทางไหน อ้าว ไม่ได้อีก โอ้โห จังหวะที่กูจะตอบโต้ล่ะ หือ โอ้โห ไหนล่ะ จังหวะที่จะให้เราตอบโต้ ไม่มีเลย โอเคเลย ถ้าจะเอาแบบนี้อ่ะ อืม นี่ เอาวะ โอกาสที่จะ ที่จะ โต้กลับ อุ้ยหลบได้อีกเอ้ยแทงอืมนี่ มันปล่อยพัดแล้วเราหลบไม่ได้อ้าวหลบเออหลบอีกแล้วอือหือนี่สวยสวยสวย เพิ่นคืนกลับมาจะได้ได้อีก โอ้ นี่ เจอกี่บ้างเจอกี่บ้าง แทงอืม จบไป จบไปยกหนึ่ง เปิดด้วยแทงเปิดด้วยแทง อืมทำไมทะลุวะ ทำไมทะลุอืม นี่ เปิดด้วยแทงอีกที อืมอ้าว เรียบร้อย แพ้ได้ไงก็ไม่รู้ อ้าว ลงมีหลบนี่เออ เอาดิ เอางี้เหรออืมอืมเลือดสอดเข้าไปอีกอะ เออเอาดิเอาดิเอาดิอืมเตะแต่ขาได้ไป อืมเตะเตะแล้วเตะแล้ว จังหวะมันไม่ได้เลย โอ้โห จังหวะที่จะตอบโต้ล่ะอืม แค่นี้ยังพลิกกลับมาชนะได้ โอ้ยตายแล้ว อืม อืม เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ โอ้โห โอ้ยเยอะอีกแล้ว โอ้เก่งชิบหาย ทางนี้มันก็ยังเอาได้อะนี่สวนทางนี้เลย มันก็ยังมาสวนทางนี้ได้อยู่ดีงั้นเอออืม มันตั้งรับทันได้ไงวะ โอ้โห โอ้ อืมอืม เดี๋ยวจะเอาอะไรไปสู้ อืม อืม ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เกมนี้มันโกงนะทุกคนคือศัตรูมันจะออกท่าไวกว่าเราอ่ะ ศัตรูมันสามารถเปลี่ยนท่าได้ไวกว่าเราอ่ะ เกมนี้มันมันไม่ใช่เกมที่ยุติธรรมนะ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบคนเล่นเลย ไม่รู้ว่าเขาต้องการเพิ่มความท้าทายหรือว่ายังไงนะแต่ถูกลองแล้วมันออกมาห่วยอ่ะ เนี่ย มันแบบว่าแค่เกมห่วยๆเกมหนึ่งอ่ะ อืม ดูดิดูความห่วยของเกมนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ว่า ไม่เข้าใจทำไมถึงได้ออกท่าไวกว่าเราอะเนี่ยถ้าเป็นเราออกท่าน่ะเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะจนกว่าท่ามันจะจบอะ แต่มันอะออกท่าปุ๊บมันมันมันออกท่าใหม่ต่อเนื่องได้เลยทันที แบบทันทีจริงๆอะ เนี่ยดูดิเรายังไม่จบกระบวนท่าเลย มันทำลายกระบวนท่าเราได้แต่ว่าเราไม่สามารถทำลายกระบวนท่ามันเลย เราออกท่าไหนมาเราต้องทนรับจนกว่ามันจะจบคอมโบอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราไม่สามารถตอบโต้หรือว่าขัดขวางคอมโบอะไรมันได้เลยอ่ะ แต่มันอ่ะมันสามารถขัดขวางการทำคอมโบของเราได้อ่ะ เกมนี้มันมันไม่ยุติธรรมนะผมว่าแนะนำว่าอย่าอย่าหาเล่นนะ ไม่จำเป็นก็อย่าเล่นเลย ถ้าได้เล่นแล้วยังไงมันก็ ก็เลิกไม่ได้นะด้วยความที่เป็นคน แบบว่าเกลียดความพ่ายแพ้อะเออศักดิ์ศรีค้ำคอหรือว่าอะไรอ่ะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่คือมันค้างคาใจแล้วแหละค้างคาใจสุดๆอ่ะ ถ้าเล่นไม่จบหรือว่าเล่นไม่ชนะมันจะรู้สึกค้างคาใจมากๆเลย อืม ทางนี้แม่งก็ยังสวนได้ อืมทางนี้ก็ยังสวนได้ เดี๋ยวท่าไหนล่ะ ท่านี้ก็สวนได้อีกอะ อุ้ย อืมท่านี้มันก็ต้องต้องตอบโต้ต้องแต่ตั้งรับได้ เนี่ย แป๊บเดียวมึงมันสวนแบบนี้ ได้ยังไงอะ โอ้โห แค่นี้คือแบบว่า มันไม่ควรจะยากอะ เสือกยากอะไรที่ไม่ควรยากอะ กุ้งเหลากุ้งเหลากุ้งเหลา อืม บีบแรงไปไหม บีบแรงมากครับพี่ โอ้ย เบี่ยงมีหมุนสองรอบไม่ใช่หมุนรอบหนึ่ง เบี่ยงแล้วจับเบี่ยงเลยแต่มันแบบหมุนกลางอากาศก่อนอะโอ้ย เฮ้ยท่าเบี่ยงของมันดูรุนแรงแบบนี้วะเนี่ยท่าเบี่ยงของเราดูเด็กๆไปเลยอ่ะ เออ เอาดีเอาดี อือหือ โอ้ย อืม โอ้ยเกือบได้อะไรนิดเดียว นี่ อีก นู่นหลบอือให้ตายเหอะ คุงเหลาคุงเหลา อุ้ยอือหือ น้ำมันเครื่องกระจุยกระจาย อ๋อหลบได้อีก นี่สวนทางนี้เว้ยสวนทางนี้โอ้ทางนี้แล้วก็สวนสวนทางนี้ อืม อืมอ้าวไม่ได้ไหม โอ้โห อืม จัดเต็มมาก โอกาสตอบโต้ผมอยู่ที่ไหน โอกาสตอบโต้อยู่ที่ไหน ยังไม่ทำอะไรเลยสักท่าวิ่งรัวชิบหาย โอ้ย เกมห่วยห่วยเกมหนึ่งอะ อืม อืมได้ยังได้อยู่ยังได้มันยังได้อีก โอ้ย อ้าวเก่งเข้าไปเก่งเข้าไป อืมใส่แบบเป็นชุดเป็นชุด แต่พอเราอ่ะพอเราอ่ะกว่าจะได้อ่ะโดนลบล้าง โดนตัดกระบวนท่า แต่เราพอโดนกระบวนท่าทีกดอะไรไม่ได้เลยแข็งแบบค้างไปหมดเลยตัดกระบวนท่ามันไม่ได้เลย แต่พอเสือกตัดกระบวนท่าเราได้อ่ะเราออกยังไม่จบคอมโบเลยมัน โต้กลับได้ละ เนี่ยยังออกไม่จบคอมโบเลยอ่ะ อีกแล้วเฮ้ย เซ็งเอาพักกินน้ำแป๊บนึง มาใหม่ดิ ใหม่ที่คงลาวคงลาว อ๋อ อืมดู ไหนเอาช่องทางไหนไปตอบโต้มัน อืมนั่นไงนั่นไง เอาเขาอีก จบ แป๊บเดียว จะตอบโต้ยังไงก่อนอืม เอาว่าได้เปรียบรีบ save ได้เปรียบคือรีบ save อืมสวยเน้นๆแรงๆสักทีหนึ่ง อืม เอาเริ่มหลบเป็นนะ นั่นแน่รู้จักหลบอืม โอ้โห รู้จักหลบรู้จักหลีก โอ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแล้วมึงอะเกือบแล้วเกือบแล้วนะ อ้าวหลัวเข้าไป หัวชิบหาย กันไม่ทันอีกอะ อืมอืม โอ้ หลบได้อีก พลิกไม่ชนะ พลิกไม่ชนะอีกจนได้ เนี่ยเราควรจะเป็นฝ่ายต่อยมันก่อนอะ ทำไมมันจับได้ไวขนาดนี้อะ คนไม่เข้าใจเลย อืมลุกขึ้นมาก็โดน เฮ้ยเข้าไปอีกที อืม อืม เออเอาเข้าไป ต้องโดนบ้างดิ ต้องโดนบ้างดิ โอ้ยป่าดเลยทั้งหน้าหมวกอ่ะ อืม ต่อไป เครื่องจักรเหมือนกัน แต่เราไม่เหมือนกัน ว่าฉันจะเป็นฝ่ายที่ชนะแกยังไงเล่า ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ โอ้ยอันเนี้ยโอ้โหมีพันพันเป็น พันเป็นดักแด้ จบได้ไง จบแบบนี้ได้ยังไง ปล่อยพลังได้ด้วย โอ้โห อ๋อปล่อยได้ก็ได้ว่าเลือดสาดไปกันหรอวะ แต่เราไม่มีเลือดไม่มีเนื้ออย่าหาห้าวกับเราอ่ะ ไปโดนซัดทีน้ำมันเครื่องกระจาย อืม พันไว้อีกอะพันไว้อีกอะ โอ้ยขยันพันซะเหลือเกินนะมึงอะอืม อืม skill เราทะลุได้ไง ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ skill เราทะลุได้ยังไง อ่านอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ฟาดแรงมาก กันทันไหมกันกันได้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  อืม เก็บเข้าข้างหลังได้แท้ ติดเสือกกันได้ พันไว้อีกโอ้ย จบอีกอะ อันแน่ โอ้โหหลบเก่งอ่ะ อืมมือสาดไปกับมึงอ่ะอือ โอ้โหไม่ทันไม่ทันเลย อืม โอ้ยนิดเดียวเมื่อกี้ เมื่อกี้แบบนิดเดียวจริงๆอ่ะอืม อืม โอ้โห โดดที่มาเป่าตรงที่จังหวะเรากระโดดพอดีเป๊ะอะ มันโดดขึ้นกดโดดแล้วพร้อมใช้ skill แบบใช้ท่าปล่อยพลัง ในระหว่างที่อยู่กลางอากาศได้อะ แล้วจังหวะคือโคตรเป๊ะกับตอนที่เรา กระโดดเลยด้วยน่า โอ้โห สุดยอดความโกงโกงชิบหาย อืมฟาดเข้าไปเออ เก็บไว้เล่นคนเดียวเหอะ ถ้าจะทำเกมแบบนี้เก็บไว้เล่นคนเดียว ของดีเฮียเก็บไว้เหอะมีมนี้ต้องมา เอาเอาหลบหมอบได้ หลบได้ เรายกกาดขึ้นกันแท้ๆแต่ยังฟาดได้ เอา เอาเข้าไปเอาเข้าไป จะวิ่งเข้าไปจับมันสักหน่อย อืม เออ จับมันได้สักที นานที นานทีจับมันได้สักที อืม ทำไมจับไม่ได้อยู่วะ แล้วทำไมจับไม่ได้อยู่เนี่ย วิ่งเข้าขนาดนี้ วิ่งเข้าขนาดนี้จะจับไม่ได้ วิ่งเข้าขนาดนี้ มันควรจับได้แล้วไหม อืมนั่นแหละ สู้กับคาบา ก็คือคาบา คาบาใช่ไหมคาบา วาย เออ พลิกกับฝ่ายชนะได้เฉย โอ้ย หัวใจแกทำด้วยอะไร ตายไปซะ หลิว อ่ะหลิวก็หลิวดิวะ มันซัดเราขึ้นไปข้างบนได้เนี่ย ว่า นี่ไง เทพเจ้าแห่งการบัวคอมโบ นึกว่าล็อกลี อืม เสยเน้นเสยเน้น เออเสียเปรียบช่างมันวะ เกมจะได้ไม่ยืดเยื้อเซฟแม่งตรงนี้อ่ะ นั่นแหละสวย ถ้าลากมันได้นะถ้าเสียบมันได้นะ ถ้าเสียบมันได้นะ จะสวยขึ้นข้างบนเน้นๆเลยอี สวยคางเน้นๆเลย ถ้าลากได้อีกสักครั้งนะถ้าเสียบได้อีกสักครั้งนะ แต่ไม่ได้เลย โอ้ยพี่ว่าหมอบอีกแล้วหมอบเสียบได้ไหมเนี่ย ไม่แล้วหมอบเสียบไม่ได้วะ โอ้ย พุ่งมาทางนี้ก็ได้วะ อืม อืมหมอบไม่หมอบเฉยๆทางนี้ทางนี้ไม่ได้ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเป็นสมัยนี้ผมว่า